สวัสดีค่ะ โอไฮโอคลิปนี้นะคะ เราก็จะต้องไปญี่ปุ่นกันแล้วนะคะ ซึ่งการเดินทางนะคะ เราก็เดินทางด้วยสายการบิน JAL หรือว่า Japan Airlines นั่นเองค่ะ และไปด้วยที่นั่ง Premium Economy ค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เช้าของวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เราก็เดินทางไปสุวรรณภูมิตั้งแต่ตีสองสี่สิบเจ็ดนาทีเลยค่ะ เพราะเราได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาว่าคนเยอะมากนะคะ เราก็เลยเกิดความกังวลว่าจะขึ้นเครื่องไม่ทันค่ะ เราก็เลยไปแต่เช้านะคะ และเราก็ใช้แท็กซี่แคปเหมือนเดิมค่ะ แต่พอเรามาถึงสุวรรณภูมินะคะ เราก็พบว่าเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ เขาก็เปิดตามเวลาเขาอยู่ดีค่ะ ก็คือตีห้าสี่สิบค่ะ เราก็ต้องรอนะคะ ให้เคาน์เตอร์เขาเปิดตอนเวลาตีห้าสี่สิบค่ะ เพื่อไปต่อแถวเช็คอินนะคะ แล้วก็เช็คอินเสร็จที่เวลาตีห้าห้าสิบสี่นาทีค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาส่วนหนึ่งของห้องรับรอง JAL Japan Airlines นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาจะมีโซนของ First Class ด้วยนะคะ จะอยู่ทางโน้นค่ะ ซึ่งห้องรับรองนี้นะคะ เขาก็จะมีห้องอาบน้ำค่ะ ห้องโทรศัพท์นะคะ รวมถึงอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่รับรองเราด้วยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาอาหารมื้อเช้าของเราค่ะ ก่อนไปขึ้นเครื่องนะคะ และนี่ก็เตรียมขึ้นเครื่องกันได้เลยค่ะ ที่นั่ง Premium Economy นะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ มีความเป็นส่วนตัวเยอะขึ้นนะคะ ตัวเบาะก็กว้างขึ้นค่ะ สามารถปรับเอนได้เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็มีที่รองน่องด้วยค่ะ แล้วก็มีที่วางเท้าด้านหน้า ซึ่งสามารถปรับเป็นสามระดับได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือที่นั่งพื้นที่แต่ละเก้าอี้แต่ละที่นั่งนะคะ ค่อนข้างมีความกว้างพอสมควรค่ะ เราสามารถวางขานะคะ เหยียดขาได้แบบสบายค่ะ ตัวเข่าไม่ชิดกับเบาะนะคะ แล้วในระหว่างที่เรามีการปรับเอนเบาะของเราเนี่ย เราก็จะไม่ไปรบกวนผู้ที่นั่งด้านหลังของเราด้วยค่ะ ที่นั่งโซนนี้นะคะ เขาก็จะมีม่านกั้นแบ่งโซนชัดเจนค่ะ จะเห็นได้ว่าพื้นที่ของที่นั่งเรานะคะ ค่อนข้างกว้างค่ะ อันนี้ก็คือเหยียดขาจนสุดแล้วนะคะ เราก็สามารถเหยียดได้แบบยาวๆเลยค่ะ ไม่มีอาการปวดเมื่อยเข่าหรือว่าปวดเมื่อยขาระหว่างนั่งเครื่องเลยค่ะ อันนี้ก็คือที่วางเท้าด้านหน้านะคะ ซึ่งเราสามารถปรับขึ้นลงได้สามระดับค่ะ ด้านข้างของเบาะนะคะ ก็มีฉากกั้นเพื่อความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างค่ะ หูฟังนะคะก็จะเป็นของ Sony ค่ะ ซึ่งมีระบบตัดเสียงนะคะ แต่ตอนที่มาค่ะได้ใช้ระบบตัดเสียง แล้วก็คิดว่าด้วยความดันของอากาศบนเครื่องบินนะคะ ทำให้การใช้แล้วพอตื่นขึ้นมาค่ะ ค่อนข้างปวดหัวพอสมควรค่ะ อันนี้ก็คือปุ่มปรับเบาะที่นั่งเรานะคะ แล้วก็อันนี้คือปุ่มปรับเบาะรองน่องเราค่ะ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะ ก็คือที่นั่งอันนี้ค่ะ เขาสามารถปรับเบาะเอนได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ทำให้การพักผ่อนของเราเนี่ยค่ะ สามารถพักผ่อนแล้วก็หลับได้สบายขึ้นค่ะ โซนนี้นะคะ เขาก็จะมีรองเท้าแตะ slipper ให้เราด้วยนะคะ มีหมอนนะคะ ซึ่งเป็นหมอนขนาดใหญ่ค่ะ มีผ้าห่มนะคะ มีชุดอำนวยความสะดวกนะคะ ซึ่งในชุดค่ะ เขาก็จะมีหน้ากากที่เป็นมอยเจอร์นะคะ มีที่ปิดตาค่ะ มีที่ปิดหูนะคะ แล้วก็มีแปรงสีฟันยาสีฟันให้ค่ะ แล้วก็อันนี้คือหูฟังนะคะ ระหว่างนี้เขาก็มีของว่างเพื่อรออาหารกลางวันค่ะ มีเครื่องดื่มให้เลือกมากมายเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราต้องการแบบไหนค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาอาหารของเราวันนี้ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยไอศกรีม Häagen-Dazs ค่ะ ซึ่งสายการบิน Japan Airlines นะคะ เขาก็จะใช้ไอศกรีมยี่ห้อนี้ตลอดเลยนะคะ แต่ครั้งนี้เขามีการเปลี่ยนรสจากรสวานิลา มาเป็นรส cookie and cream ค่ะ แล้วก็ถึงเวลาพักผ่อนกันแล้วนะคะ อ้อ บนนี้นะคะ เขามี Wi-Fi ให้ใช้ด้วยค่ะ อันนี้คือที่วางแขนเรานะคะ ซึ่งกว้างแล้วก็สบายค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงเวลาปิดม่านแล้วนะคะ เพื่อการพักผ่อนค่ะ ใกล้ถึงนาริตะแล้วนะคะ อันนี้ก็เครื่องเตรียมลงแล้วค่ะ ถึงญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะต้องเดินทางไปโรงแรมด้วยรถไฟค่ะ บนรถไฟนะคะ เขามี Wi-Fi ให้ใช้ฟรีด้วยค่ะ และนี่ก็คือในรถไฟนะคะ ก็ค่อนข้างโล่งค่ะ แล้วก็วิวด้านข้างนะคะ อันนี้คือออกมาหาอะไรทานมื้อเย็นกันนะคะ ก็จะเป็นมื้อแรกในญี่ปุ่นค่ะ อันนี้คือบรรยากาศเวลาประมาณหกโมงเย็นค่ะ ซึ่งค่อนข้างเย็นพอสมควรนะคะ ออกจะหนาวๆนิดนึงด้วยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาอาหารมื้อแรกของเรานะคะ อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ แล้วอันนี้นะคะหน้าตาแปลกๆนิดนึง แต่ว่ารสชาติดีนะคะ เขาจะออกมันๆเค็มๆทานกับข้าวอร่อยค่ะ และคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ